เมื่อถึงเวลาปิดการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง หน้าที่สำคัญต่อไปของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็คือ ปิดการออกเสียงลงคะแนนค่ะ หนึ่ง โดยเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ให้ประธานกรรมการและกรรมการจัดเตรียมอุปกรณ์และแบบพิมพ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งกรอกแบบพิมพ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน เท่าที่ทำได้ให้เรียบร้อยไว้เป็นการล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็น ป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้ง สธ ทับ พท ห้าทับหนึ่ง บันทึกข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้ง สธ ทับ พท ห้าทับสี่ รายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้ง และเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สอง จนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กล่าวเตือนผู้มีสิทธิ์ให้รีบมาใช้สิทธิ์ โดยกล่าวว่า
ครับบัดนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับจะหมดเวลาการออกเสียงลงคะแนนแล้วผู้มีสิทธิ์ท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับขอเรียนเชิญด้านในเลยครับ
สาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กล่าวปิดการออกเสียงลงคะแนน โดยกล่าวว่า
บัดนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาขอปิดการออกเสียงลงคะแนน
สี่ งดจ่ายบัตรเลือกตั้ง เว้นแต่มีผู้มีสิทธิ์มาแสดงตนขอใช้สิทธิ์เหลืออยู่ ในที่เลือกตั้ง แต่ยังไม่ได้รับบัตรเลือกตั้ง ให้กรรมการมอบบัตรเลือกตั้งให้แก่ผู้มาแสดงตน แล้วบันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ หรือมีผู้มีสิทธิ์มาปรากฏตัวอยู่ในที่เลือกตั้ง เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว ก่อนเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน แต่ยังไม่ได้แสดงตน หรือรับบัตรเลือกตั้งให้กรรมการ อนุญาตให้บุคคลเหล่านั้น แสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้ง เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วบันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ ห้า เมื่อผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว ให้กรรมการลงลายมือชื่อในป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตร และนำไปปิดทับช่องใส่บัตร บนหีบบัตรเลือกตั้งทันที สท ทับ พท ห้าทับหนึ่ง หก ให้กรรมการดำเนินการเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งที่เหลือ นั่นก็คือ นับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือให้ทราบจำนวน บันทึกจำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือ และลงลายมือชื่อที่ปกหลังของบัตร ใช้โลหะเจาะทะลุกลางบัตรเลือกตั้ง รวมทั้งปกหน้าและปกหลังที่เหลือทุกฉบับ ใช้เชือกร้อยรูผูกรวมเป็นปึกเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้นำบัตรเลือกตั้งที่เหลืออยู่มาใช้ได้อีก เจ็ด จัดทำประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้ง เมื่อเสร็จสิ้นการลงคะแนน จำนวน สาม ชุด แปด นับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ชุดที่ใช้ตรวจสอบ และหมายเหตุการออกเสียงลงคะแนน พร้อมแยกจำนวนชายและหญิง เพื่อตรวจสอบว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไป ถูกต้องตรงกันหรือไม่ เก้า บันทึกจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในแผ่นแรกของบัญชีรายชื่อ ชุดที่ใช้ตรวจสอบ และหมายเหตุการออกเสียงลงคะแนนให้ถูกต้อง โดยบันทึกจำนวนแยกเป็นชายและหญิง หลังจากที่ปิดการออกเสียงลงคะแนน และดำเนินการนับจำนวนบัตรเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ต่อไปของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ก็คือ หนึ่ง เปิดหีบบัตรเลือกตั้ง เพื่อดำเนินการนับคะแนน สอง หากพบว่ามีบัตรเลือกตั้งผิดประเภทปะปนมา ให้มอบบัตรเลือกตั้งดังกล่าว แก่ประธานกรรมการ เพื่อนำส่งให้กรรมการประจำหน่วยชุดที่รับผิดชอบ นำไปรวมกับบัตรเลือกตั้ง ในหีบบัตรเลือกตั้งที่ถูกต้อง โดยให้บันทึกลงในรายงานเหตุการณ์ และให้ผู้มีสิทธิ์ไม่น้อยกว่าสองคน ซึ่งอยู่ในที่เลือกตั้งขณะนั้น ลงลายมือชื่อ ในรายงานดังกล่าวด้วยนะคะ ก่อนที่จะนับคะแนนเลือกตั้ง กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง มีหน้าที่ในการเตรียมการ ก่อนการนับคะแนนนะคะ โดยเริ่มจาก หนึ่ง จัดสถานที่นับคะแนนเลือกตั้ง ด้วยการ ตั้งกระดานนับคะแนน ซึ่งควรตั้งไว้ในจุดที่ประชาชนที่มาสังเกตการณ์มองเห็นได้อย่างชัดเจน กรณีการนับคะแนนเลือกตั้ง สท ทับ พท พร้อมกัน การตั้งกระดานขีดคะแนนควรมีระยะห่าง ระหว่างกระดานพอสมควร เพื่อไม่ให้เสียงขานบัตรรบกวน และเกิดความสับสนในการขีดคะแนน จัดที่นั่งสำหรับตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในจุดที่สามารถมองเห็นการปฏิบัติงานของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สอง การจัดเตรียมแบบพิมพ์ และวัสดุอุปกรณ์สำหรับการนับคะแนนเลือกตั้ง สาม การจัดสถานที่นับคะแนนเลือกตั้ง และการแบ่งหน้าที่ในการนับคะแนน เมื่อจัดเตรียมสถานที่ในการนับคะแนนเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญ นั่นก็คือ การดำเนินการนับคะแนนเลือกตั้งค่ะ การดำเนินการนับคะแนน ณ ที่เลือกตั้ง ให้ดำเนินการต่อหน้าประชาชนที่อยู่ณที่เลือกตั้ง โดยเปิดเผยและติดต่อกันให้เสร็จสิ้น จะเลื่อนหรือประวิงเวลาการนับคะแนนไม่ได้ ซึ่งก่อนเริ่มนับคะแนน ให้กรรมการชี้แจงวิธีการคัดค้านการนับคะแนน ให้ประชาชนทราบว่า ผู้ใดต้องการทักท้วงระหว่างการนับคะแนน ต้องยื่นแบบทักท้วง โดยแบ่งหน้าที่กรรมการในการนับคะแนน ดังนี้ค่ะ กรรมการคนที่หนึ่ง หยิบบัตรครั้งละฉบับ และคลี่บัตรส่งให้กรรมการคนที่สอง กรรมการคนที่สอง วินิจฉัยบัตร และอ่านคะแนน แล้วส่งบัตรแก่กรรมการคนที่สี่ กรรมการคนที่สาม ขานทวนคะแนน และขีดคะแนนลงในแบบขีดคะแนน กรรมการคนที่สี่ เจาะมุมบัตรที่ได้จากกรรมการคนที่สอง แล้วใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ โดยแยกใส่ภาชนะบัตรดี หรือบัตรเสีย หรือบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ให้ถูกต้องตามประเภทของบัตร ในกรณีที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นพร้อมกัน อาจแบ่งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ออกเป็นสองชุด เพื่อดำเนินการนับคะแนนบัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น และการนับคะแนนบัตรเลือกตั้ง ผู้บริหารท้องถิ่นพร้อมกัน โดยกรรมการทำหน้าที่หยิบบัตรเลือกตั้ง จากหีบบัตรเลือกตั้ง ส่วนกรรมการประจำที่เหลืออยู่ ให้คอยตรวจสอบ และช่วยเหลือ อำนวยความสะดวก หรือคอยสับเปลี่ยนการปฏิบัติหน้าที่กับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่ปฏิบัติงานอยู่นะคะ